อย่าลืมว่าเสร็จแล้วเอาขึ้นมาแลกเลยนะคะคุณครูยังยืนรอให้แลกของอยู่นะคะใครเสร็จแล้วเอามาแลกเลยตอนนี้ยังไม่มีใครเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเลยดูซิคนไหนเสร็จแล้ว คนนี้เสร็จแล้วเหรอคะเสร็จแล้วไปหาคุณครูเลยนะคะคุณครูคะ ยืนรอเลยนะคะแจกเครื่องเขียนเลยนะคะให้เอาของไปแลกก่อนนะคะ
ห่วงยางไม่มีห่วงยาง ห่วงไม่ยาง
ช่วยแจกของก่อนนะคะช่วยแจกของก่อนนะคะให้ครบก่อนนะคะ ถ้าไม่ครบเดี๋ยวเราจะได้เอาอะไรเพิ่มให้ แจกเลยนะคะแจกให้ครบทุกคน เป็นเครื่องเขียนนะคะเครื่องเขียนสำหรับนักเรียนเอาไปเรียน
1 2 3
เดี๋ยวนะครับหลายกล้องนะครับ ยืน ให้ยืนประมาณ30 นาทีนะครับ ตอนเย็นนี้ไปเปิดดูได้นะครับ
โอเค 1 2
เปล่า โอ้โหอยากเฮ้ดังๆพร้อมกัน1 2 3
พูดไทย
พูดไทยไม่เป็น
<laughs> หนูลองทอดูสิ ไม่อยากลองดูหรือเผื่อทำเป็นไง
เดี๋ยวของเขานั่น
<laughs> เหรอ น่าจะลองดูนะ
หน่อยลองเลยค่ะ เลยอาจารย์ได้วันนี้
ครับครับก็เห็นว่ายุ่งอยู่
ถ้าไม่ยุ่งเลยไปช่วยแล้วค่ะ
ครับผม
ผู้ปกครองก็ไปดูแลกัน
เดินมาเลยลองชิมตำส้ม
กันเลยพอดีพอดีลูกสาว พานักศึกษา
ชิมส้มตำสักหน่อยนะคะรสชาติ ของพื้นบ้านอร่อยค่ะเอาสักหน่อยนะคะ
ไม่มีผัดเมีย
อ๋อค่ะ